มันจะเงียบเหมือนป่าเนี่ยปิดเขาเรียกว่าเสือสยบป่า ป่านี่จะเงียบเชียบเลย มันจะมีแต่กลิ่นสาบสางที่ลอยคละคลุ้งมาตามสายลม เสียงนกฮูกที่ร้องฮู้ฮู้ฮู้กลางคืนก็จะหายไป วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์เรื่องของการเดินป่า คำคมธรรมะ ทุกคนก็น่าจะอ่าน น่าจะฟังกันมาพอสมควรแล้ว หลายคนก็อยากรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ของการเดินป่า ที่ตัวหลวงพี่เองผ่านพบประสบเจอว่ามีอะไรบ้าง น่ากลัวไหม ตื่นเต้นไหม หลายคนก็ถามเข้ามาว่า อยู่ป่าคนเดียวไม่กลัวหรือ ก็กลัว ก็เพราะว่าเรากลัวนั่นแหละ ถึงต้องเข้าไปในป่า เข้าไปเพื่อให้มันหายกลัวนั่นเอง ครูบาอาจารย์หลายๆท่านบอกว่า กลัวสิ่งใดให้เข้าไปหาสิ่งนั้น อาตมาก็เคยเจอกับช้างโขลงหลายๆครั้ง ในห้วยขาแข้งบ้าง ในป่าจังหวัดกาญบ้าง ก็เจอหลากหลายเรื่องราว บางคืนนั่งภาวนาอยู่ในกลด ช่วงประมาณสองทุ่มสามทุ่ม นั่งภาวนาดูลมหายใจที่เข้าออก เสือคำราม ดังฮูกสนั่นก็มี หัวใจแทบจะหลุดออกมาอยู่ข้างนอกก็มี ถ้าเราขาดสติเราก็จะกลัวและเกิดความตกใจ เมื่อเราเอาสติมาไว้กับกาย เราก็จะไม่กลัว บางคืนนอนอยู่ ตอนนั้นอยู่ในห้วยขาแข้ง เขาเรียกตรงนั้นว่าผาแดง อยู่อ๋อเอียงบน พระหลายๆรูปคงจะเคยไปบ้างแล้ว ตรงที่อ๋อเอียงบน มันจะมีหน้าผาแดง เขาเรียกว่าหน้าผาแดง อาตมาก็จะไปนอนตรงนั้น มันจะเป็นเนินขึ้นไปหน่อยนึง รอบๆก็จะเป็นน้ำ เป็นลำห้วยขาแข้ง พระก็นอนกัน ปักกลดนอนกันตามปกติ ตกกลางคืนช่วงประมาณสองทุ่มกว่าๆ เสียงช้างโขลงมันลง เสียงมันหักไม้ไผ่ดังปุ้ง ปุ้ง ปุ้งมันลง เสียงมันลงมาหากินมาเรื่อยๆ อาตมาก็ก่อไฟไว้ ช่วงนั้นช่วงประมาณสองทุ่มกว่า ดับไฟ ตอนนั้นมีไฟฉายคาดหัว ก็ดับไว้หมดเลย ไปด้วยกันห้ารูป ดับไฟทั้งหมด ห้ามเปิดไฟ มีแต่กองไฟกองน้อยๆก่อไว้ตรงกลาง ให้ควันของกองไฟ ลอยไปให้ช้างเขาได้กลิ่น แต่ช้างส่วนมากนะครับ บางคนบอกว่าสัตว์กลัวไฟ มันไม่ได้กลัวนะครับ สัตว์ป่าจริงๆอ่ะ มันไม่กลัวไฟหรอก มันแค่ได้กลิ่น มันก็ถอยห่างออกแค่นั้นเอง แต่มันไม่กลัวนะครับ บางคนบอกว่ามันกลัว มันไม่กลัว แต่มันแค่ไม่เข้ามาเหยียบเฉยๆ มันอยู่รอบกองไฟ อาตมาก็นอน ตอนนั้นช่วงประมาณสองทุ่มกับสามทุ่ม กำลังจะภาวนา เสียงช้างมันลง โขลงนั้นโขลงใหญ่มาก ประมาณเกือบยี่สิบสามสิบตัวได้ เสียงมันเดินเงียบ ไม่มีเสียงลั่น เปาะ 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 ไม่มี เสียงเดินเงียบมาก ได้ยินแต่เสียงหักไผ่เป็นบางครั้ง เคี้ยวดังกรวบ กรวบ เสียงเขาเคี้ยวไผ่ อาตมาดับไฟ แล้วนั่งฟัง เสียงก็เดินเหยียบน้ำเนี่ย จุ๋ม จุ๋ม เสียงช้างก็เดินเหยียบน้ำนะครับ ช้างก็เดินเหยียบน้ำ เวลาเขาคำรามมันจะคล้ายๆเสือ ดังฮึม ฮึม เสียงคำรามของช้าง จะดังคล้ายเสือคำราม ทุกคนต้องแยกให้ออก บางคนแยกไม่ออกก็คิดว่าเสียงเสือก็มี แต่ที่จริงมันคือเสียงช้าง เวลาเขาคำรามจะน่ากลัวมาก อาตมาก็นั่งต่อไป ช้างก็หากินใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เขาก็จะเดินล้อมเรานะ เขาจะเดินล้อมเราไว้ เดินล้อมไว้ แต่เขาไม่เข้ามาหาเรานะ เพราะว่าเรามีกองไฟ เขาจะเดินล้อม ล้อม ล้อม หากินล้อมเรา เขาจะหากินเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็นอน อาตมาก็คิดว่า ถ้าเราไม่ ไม่หลับเนี่ย เราก็ต้องระแวงมันทั้งคืน เราก็ต้องเลือกเอาทางใดทางหนึ่ง ในระหว่างที่เราจะนอน หรือว่าเราจะระวังช้าง เพราะว่าเราเข้าป่าแถวนี้บ่อย เรารู้แล้วว่าช้างเนี่ย เขาไม่ทำอะไรเรา เขาก็แค่เดินหากินตามปกติ แต่ใจเราเนี่ยมันไปกลัวเอง เราก็ต้องบอกตัวเองว่า ตายเป็นตาย นอนต่อสู้กันภาคพื้นดิน นอนบนพื้น ช้างอยู่บนพื้น วัดดวงเอา ถ้าเรามีกรรมต่อกัน เราก็ไม่ได้ตื่น เราต้องบอกตัวเองแบบนี้ คิดซะว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเราก็เป็นได้ ก็นอนหลับตามปกติ ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ก็เห็นแต่รอยช้างเต็มไปหมด ปรากฏว่าตื่นขึ้นมาก็เป็นปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตื่นขึ้นมาก็เจอแต่รอยช้าง เมื่อเดินลงไปข้างล่าง รอยเสือก็มี เสือมันเดินหากินอยู่กลางคืน ห่างจากที่อาตมานอนเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าเมตรได้ ยี่สิบกว่าเมตร เสือมันเดินข้างล่าง รอยเต็มเลย มีแต่รอยใหม่ๆ รอยเสือ ถัดจากคืนนั้นอาตมาไปนอนที่อ๋อเอียงบน เป็นป่าตะเคียน มีแต่ตะเคียนเนี่ย ต้นใหญ่ห้าคนโอบสิบคนโอบ เป็นป่าตะเคียนหนาแน่น ป่าใหญ่มาก มองขึ้นไปสูงชะลูดเสียดฟ้า มีแต่ต้นตะเคียนเลย อาตมาก็ไปนอน เดินไปเนี่ย เข้าเขตป่าตะเคียน ขนลุกสู้สู้เลย อากาศเย็นจะเยือก ขนลุกขนชันเดินเข้าไปขนพองสยองเกล้าในป่าตะเคียนใหญ่ เดินเข้าไป ไม่มีรอยเก้ง ไม่มีรอยกวาง ไม่มีรอยสัตว์ในนั้นมันเงียบมาก รอยสัตว์ไม่มี รอยช้างก็ไม่มี เป็นป่าที่เข้าไปแล้วเงียบ เชียบ มีแต่ความเย็นจะเยือกของป่า เมื่อเดินเข้าไป อาตมาก็ไปนอนมันจะเป็นต้นต้นผึ้งยักษ์ต้นผึ้งต้นขนาดยักษ์เลยต้นผึ้งใหญ่ มันจะมีหัวของ ของควายควายป่าของมหิงสาเป็นกะโหลก พิงไว้อยู่กับต้น ต้นผึ้งยักษ์และตามต้นผึ้งเนี่ยมันจะมีแต่รอยหมี หมีมันเกาะขึ้นไปเกาะขึ้นไปเต็มเลย อาตมาคืนนั้นก็นอนใต้ต้นนั้น ก็พากันสวดมนต์ทำวัดแผ่เมตตาตลอดทั้งคืนเลย ก็แผ่เมตตาสวดมนต์เพราะว่าเราตั้งใจที่เข้าป่าเนี่ย ตั้งใจไปสวดมนต์และแผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์ให้เจ้าที่เจ้าทางอยู่แล้วแล้วก็เข้าไปแผ่เมตตา คืนนั้นก็ไม่มีอะไร ตื่นเช้าขึ้นมา ช่วงประมาณตีสามกว่าๆตีสี่ เสียงช้างมันร้องแปนแปน เต็มเลย มีเสียงช้างเสียงเสือ อาตมาก็เอะใจตั้งแต่ตอนเย็นละว่าทำไม ไม่มีรอยสัตว์ เพราะว่าตรงนั้นอะเสือมันชุม สัตว์ก็จะอยู่ข้างนอกเสืออยู่ข้างในเวลาเสือมันต้องการล่าเหยื่อมันก็จะมาออกล่าที่โล่งๆ อย่าคิดนะครับว่าเสือเนี่ยมันจะล่าในป่ารกเสือมันก็กลัวเหมือนกัน เสือมันจะออกมาล่าตรงที่โล่งๆตรงที่มันล่าได้ เดี๋ยวอาตมาจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ตอนนั้นอยู่ในห้วยขาแข้งเสือต้อนควาย เสือต้อนกวาง ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นกว่าๆห้าโมงกว่า อาตมาลงมาส่งน้ำในลำธารห้วยขาแข้ง กำลังส่งน้ำตามปกติเหมือนทุกวันที่ผ่านมา เสียงเสือมันมีสองตัว มันจะมีตัวล่อ กับตัวซุ่ม มันจะมีตัวหนึ่ง ไล่คำรามโฮกโฮกโฮกฮึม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  ไล่ควายป่ามาเสียงควายป่าวิ่งผ่านต้นไม้บึ้ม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  มันวิ่งชนแหลกนะครับต้นไม้เนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยมันวิ่งชนแหลกไปเลยเพราะว่าสัตว์มันหนีตาย มันก็กลัวเหมือนกันสัตว์หนีตาย ไอเสือตัวหนึ่งไล่มาควายวิ่งมามันจะมีเสืออีกตัวหนึ่งรอตะครุบ มันจะมีช่องแคบๆมันจะดักรอตรงนั้นแหละอ่า นี่แหละคือวิธีการล่าเหยื่อของเสือครับ มันจะล่าเหยื่อคือมันจะต้อนมา ตัวหนึ่งต้อนไล่ตัวหนึ่งรอตะครุบนี่คือการล่าของเสือ ถ้ามันล่าควายสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่านะครับมันจะใช้สองตัวถึงสามตัวในการล่า แล้วมีอยู่วันหนึ่ง อาบน้ำเหมือนกันช่วงเย็นประมาณห้าโมงกว่าถึงหกโมงกว่า อาบน้ำปกติเหมือนทุกวันที่ผ่านมาเหมือนกันก็อาบน้ำ ตักน้ำในลำธารอาบมันจะเป็นลำธารใหญ่ ลำธารใหญ่เหมือนกันนะห้วยขาแข้งอ่ะ ที่เขาเรียกห้วยขาแข้งก็คือน้ำมันไม่ลึก น้ำมันแค่เข่าแค่แข้ง แต่ลำธารมันกว้าง อาตมาก็อาบอาบน้ำปกติถูสบู่ล้างหน้า เสียงเสือมันคำรามมาแต่ไกลเลยโอ้โห มันคำรามมันวิ่งมา เสียงมันวิ่งมามันคำรามมาด้วยมันวิ่งมาด้วยแล้วมีกวางเนี่ยวิ่งลงน้ำจะมาหาอาตมาเนี่ยอาตมาบอกเฮ้ยหยุดอย่าพึ่ง เดี๋ยว เราก็กลัวเหมือนกันให้เราส่งน้ำก่อนแล้วเองค่อยล่ากันถ้าเป็นไปได้เองก็ไว้ชีวิตซึ่งกันและกันดีกว่า อาตมาก็กลัวเหมือนกัน ก็รีบส่งน้ำ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ไปยังกลดที่พัก แล้วก็จุดเทียน นั่งภาวนาสวดมนต์ คืนนั้นเสือมันร้องเกือบทั้งคืนเลย เราก็นั่งภาวนาไปภาวนาไปเสือมันก็โฮกฮึม ฮึม ฮึมโอ้โหเมามันมากครับผม การอยู่ในป่า ถ้าจิตใจเราเนี่ย ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย ตะเลิดได้ครับเป็นบ้าได้สงครามประสาทผมเรียกมันว่าสงครามประสาท เพราะมันมีแต่สิ่งต่างๆรายล้อม รายล้อมเราเลย ไอ้กองไฟเนี่ยเราอย่าคิดนะว่าสัตว์มันจะกลัวนะมันไม่กลัว มันแค่ไม่เข้ามาเหยียบเฉยๆ แล้วบางคืนนะครับเราก่อไฟอยู่เนี่ยกลิ่นสาบสางเนี่ยลอยคุ้งตลบอบอวนมันจะกลิ่นสาบมันจะแรงมากนะครับมันจะมีกลิ่นสาบของมันที่เขาเรียกว่ากลิ่นสาบเสือสาบสางนั่นเองมันจะมีกลิ่นที่ฉุน เพราะว่าเสือเนี่ยมันจะกิน กินพวกสัตว์เน่าเนาะมันจะเหม็น เหม็นมากสาบเสือ ถ้าคืนไหนที่กวางหรือเก้งมันร้องเป๊บ เป๊บไม่นานครับผมเสือคำรามฮึม เก้งกวางเงียบปิดเป็นชั่วโมง มันจะเงียบเหมือนป่าเนี่ยปิดเขาเรียกว่าเสือสยบป่าป่านี่จะเงียบเชียบเลย มันจะมีแต่กลิ่นสาบสางที่ลอยคละคลุ้งมาตามสายลม เสียงนกฮูกที่ร้องฮู้ฮู้ฮู้กลางคืนก็จะหายไป มันจะมีแต่กลิ่นสาบที่ลอยคละคลุ้งแล้วเราจะได้ยินเสียงพวกกวางพวกควายเนี่ยมันย่ำเท้า ย่ำเท้าบริเวณแถวที่เราอยู่เพราะว่าควายกวางพวกเนี้ย มันก็ มาอาศัยเราเหมือนกันอาศัยพวกควันไฟ ให้มันพอได้ปลอดภัยเวลาเสือมามันก็จะอยู่แถวๆเราเหมือนกัน พวกควายพวกอะไรพวกเนี้ย แล้วบางคนถามว่า ทำไมอยู่ป่าถึงไม่ทำห้างคุณอย่าลืมนะเสือดาวมันขึ้นต้นไม้ได้อะ คุณอย่าลืม เสือดาวเนี่ยมันอยู่บนต้นไม้ คุณขึ้นต้นไม้เนี่ย เสือดาวมันขึ้นได้นะครับ คุณอยู่ข้างล่างมันดีแล้ว อยู่ข้างล่าง อยู่ภาคพื้นดินดีกว่า ก่อไฟไว้ อยู่พื้นดิน ปลอดภัยที่สุด สัตว์ไม่เข้าทำร้าย อย่างมากก็แค่เดิน รอบๆเรา เดินอ้อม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  แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง วันนั้น ช่วงที่ผมเดินออก ตรงนั้นเขาเรียกว่าห้วยน้ำใส พระจะรู้จักกันดี ตรงห้วยน้ำใส ผมนอน ตอนนั้นจะถึงโป่งละ จะเดินไปโป่ง จะเดินออกข้างนอกละ คิดว่าจะนอนเลยโป่งไปหน่อยนึง แต่มีเสียงช้างโขลงใหญ่ครับผม ประมาณมันใหญ่มาก ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ตัว เสียงมันร้องส่งเสียงกัน มีทั้งเสียงเล็กเสียงใหญ่ มันร้อง แต่ผมไม่ไปต่อ ผมรู้ว่าโขลงช้างมันอยู่ข้างหน้า ก็เลยพากันพักปักกลดที่ห้วยน้ำใส คืนนั้นทั้งคืนช้างวนทั้งคืนเลย มันจะส่งเขาเรียกว่าพี่เลี้ยง ช้างนะ มันจะมีพี่เลี้ยงของมันนะ ถ้าช้างไหนที่ว่ามันมีลูกอ่อน มันจะส่งพี่เลี้ยงมา สองถึงสาม ตัว มันจะมาคอยสอดแนมเรา มันจะหากินข้างๆเรา หากินเปาะแปะเปาะแปะ มันจะดูเนี่ยว่าเราเนี่ยไปทำลายเขาไหม ไปทำร้ายเขาไหม พอตกรุ่งเช้ามาเขาก็ไป ในระหว่างที่พี่เลี้ยงมาดูเรา โขลงช้างก็เคลื่อนย้ายไปที่อื่น นี่แหละครับ วิธีการ ชาญฉลาดของช้าง บางทีก็จะแกวกใบไม้นะ เวลาบางทีก็ซุ่มดูเรา ก็จะแกวกใบไม้ ก็จะโผล่แต่ตาออกมานะ ก็จะงวงแกวกแกวกแกวก ก็จะโผล่งวงกับตาออกมา มาซุ่มดูเรา ว่าเราเนี่ยทำอะไรอยู่ พวกช้างมันขี้สงสัยนะครับ สัตว์ป่าช้างหนึ่ง ลิงหนึ่ง มันขี้สงสัย บางทีผมนั่งอยู่ในป่าเนี่ย ลิงมันกระโดดมา มันก็มานั่ง นั่งดูเรานะ ลิง มันจะนั่งดูเรา มันจะ เนี่ย เขี่ยอย่างเงี้ย ลิงมันก็นั่งดูเรา มันก็สงสัยเหมือนกันเนาะ ว่าเราไปทำอะไรอยู่ในป่า เป็นเพื่อนมันหรือเปล่า มันก็นั่งมอง แล้วเราก็หันไปเห็นมัน แล้วก็มองมันเหมือนกัน เออ เราก็คิดในใจว่า เออ สัตว์ป่า มันคงจะคิดว่าเราก็เป็นสัตว์เหมือนกัน โอเค ครับผม สาธุ เดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังใหม่ สนุก <laughs> อนุโมทนา สาธุครับ